สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาฝรั่งเศสกันต่อนะครับ จากศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้ได้ไปซื้อกล่องมา เป็นกล่องใส่อาหารนะครับ บรรจุ เจ็ด ชิ้น แล้วก็ที่สำคัญคือราคาโซลด้วยเป็นราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาไม่แพงเลยอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า สามยูโรสี่สิบห้า ซองตีมนะครับ มีเจ็ดสี เราจะมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาฝรั่งเศสจากกล่องตัวนี้ว่ายังไงบ้าง ตัวแรกเริ่มเริ่มดูเลยนะครับ Cette boîte hermétique avec couvercle sans P B A คืออะไรนะครับ ผมจดศัพท์ไว้แล้วนะครับ นี่เรามาดูกัน La boîte La boîte นี้นะครับ อันแรกเลย ก็จะแปลว่ากล่อง ก็คือกล่องที่ใส่อะไรก็ตาม แล้วก็คำที่สองนะครับ hermétique แปลว่าปิด หรือเท่ากับ fermé นะครับ คือกล่องที่ปิดครับ เราก็เลยเรียกกล่องลักษณะนี้เหมือนกล่องทัพเปอร์แวร์บ้านเราใส่อาหารก็คือกล่อง la boîte hermétique นะครับ คำต่อไปนะครับ alimentaire alimentaire แปลว่าอาหารนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารก็คือเรียกใช้คำนี้หมดเลย la boîte hermétique alimentaire avec couvercle คือกล่อง กล่องทัพเปอร์แวร์กล่องใส่อาหารที่มีฝาปิดนะครับ คือเหมือนว่ามันจะทำจากพลาสติกที่แบบว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไม่ใช่กล่องใส่ตะปูกล่องใส่เครื่องมือต่างๆนะครับ คำต่อไปนะครับ เออ เราจะมาดูคำว่า couvercle นะครับ ก็คือว่าเป็นคำนามลงท้ายด้วยเออนะครับ แต่ว่าเป็นเพศชาย แปลว่าฝาปิดคำศัพท์ฝาปิดอีกคำหนึ่งก็คือ capuchon นะครับ capuchon แปลว่าปิดเหมือนกันนะครับ sans ก็คือไม่มีนะครับ sans B อันนี้นะครับ sans B P A ก็คือว่าไม่มีสารที่ทำให้ก่อมะเร็งนะครับ เป็นพลาสติกที่ปลอดภัยนะครับ เอ่อคำศัพท์คำต่อไปนะครับ passe au lave-vaisselle et micro-ondes passe ตัวนี้นะครับ ลงท้ายด้วย e n t นะครับ มาจาก verbe passer นะครับ แปลว่าผ่าน le lave-vaisselle ลงท้ายด้วย s e l l e แต่ตรงนี้เป็น le lave-vaisselle เครื่องล้างจานนะครับ เป็นเพศชาย แล้วก็ก็คือว่ากล่องอันนี้สามารถใส่ได้สำหรับเครื่องล้างจาน แล้วก็ le micro-ondes โอ micro-ondes เติม E S นะครับ ก็คือว่าเตาไมโครเวฟนะครับ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า le micro-ondes มี verbe utiliser ครับ verbe utiliser แปลว่าการใช้นะครับ แล้วก็เราสามารถเก็บกล่องตัวนี้ได้ในตู้แช่แข็งนะครับ ตู้แช่แข็งเรียกว่า le congélateur นะครับ le congélateur แปลว่าตู้แช่แข็ง ศัพท์ต่อไปนะครับ มาเรามาดู verbe กันบ้าง verbe ตัวนี้นะครับ peuvent ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจำนะครับ เพราะว่าเป็น verbe ไม่ได้ผันตามกฎ คือ verbe pouvoir ก็คือว่าเป็น verbe ก็คือ แปลว่าสามารถ je peux tu peux นะครับ สังเกตลงท้ายด้วย e u x นะครับ ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ก็คือจะแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย ผันไม่เหมือนกัน แต่เป็น verbe ที่ใช้บ่อย ตัวนี้น่าจำนะครับ je peux tu peux il elle on peut ออกเสียงเหมือนกัน peut แต่ลงท้ายด้วย x กับ t ตัวนี้นะครับเป็น x กับตัว t ไม่เหมือนกัน nous pouvons vous pouvez il elle ก็คือพวกเขาทั้งหลายหรือ ls นะครับ l เติม s peuvent ก็คือว่า verbe ตัวนี้น่าจำนะครับ ถ้าจดได้ก็จดเพราะว่าเป็น verbe ที่ใช้บ่อยนะครับ เรามาดูศัพท์กันต่อนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ solde นะครับคำนี้แปลว่าลดราคา เหมือนภาษาอังกฤษที่ว่าเวลามีของเซลล์ของเซลล์ที่เราใช้กัน le solde le solde ก็คือว่าการลดราคาลงท้ายด้วย e นะครับ แต่เป็นเพศชาย ภาษาอังกฤษก็คือ sale นะครับ ส่วนถ้าเซลล์แต่ว่าเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศส S R L E เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าสกปรก sale อ่านภาษาฝรั่งเศสว่า sale แปลว่า désagréable désagréable แปลว่าสกปรกไม่น่าพึงพอใจ รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ คำศัพท์ตรงกันข้ามก็คือว่า propre สะอาดกับสกปรกนะครับ sale สกปรก แล้วก็ propre สะอาด มาดูเรียนรู้คำศัพท์กันต่อนะครับคำว่า boîte วันนี้เราเรียนเรื่องกล่องก็คือ boîte มีคำศัพท์อะไรที่นอกจาก boîte บ้าง มีคำว่า boîte de nuit นะครับ boîte de nuit nuit แปลว่ากลางคืน boîte de nuit ก็คือว่าเหมือน night night club ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าเป็นดิสโกเทคต่างๆนะครับ แปลว่าอะไร boîte de nuit ถ้าแปลตรงตัวคือกล่องกลางคืน แต่ถ้าว่าเราแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสเหมือนเป็นสำนวนอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเราไป boîte de nuit มา แปลว่าอะไร établissement de nuit établissement ก็คือ établissement เป็นเพศชายนะครับ คือสถานที่ตอนกลางคืน de nuit consacré À la danse ก็คือว่าที่เราไปเต้นกัน la danse นะครับ ตัวนี้แปลว่าเต้นนะครับ Et à la consommation de boisson boisson นะครับ ก็คือว่าเป็นเครื่องดื่มนะครับ À la consommation เหมือนเข้าไปใช้เข้าไปดื่ม เป็นที่ที่เราเต้นแล้วเราก็ไปดื่มนะครับ les boissons นะครับ คำศัพท์เพิ่มเติมก็คือ établissement เพศชาย แปลว่าสถานที่ boîte de nuit la nuit นะครับ แปลว่ากลางคืน คำศัพท์อะไรบ้างที่พูดถึงตอนกลางคืน ก็มี bonne nuit นะครับ ไว้บอกราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ bonne nuit ก่อนเข้านอน il fait nuit ก็คือว่า คือเป็นตอนกลางคืนที่มืดอย่างนี้นะครับ il fait nuit ก็คือตอนนี้ไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะ อย่างในยุโรปหน้าหนาว สี่โมง ห้าโมงเย็นก็คือพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ก็จะมืดแล้วเราก็สามารถพูดได้ว่า il fait nuit นะครับ ต่อไป la consommation นะครับ คือการใช้การบริโภค แล้วก็ la danse การเต้นนะครับ La boisson นะครับ boisson แปลว่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่เราดื่มกันมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นนะครับ l'alcool นะครับ เครื่องดื่ม l'alcool ก็คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นเหล้าวิสกี้อะไรอย่างนี้นะครับ โซดา โซดาคือน้ำอัดแก๊สนะครับ ภาษาฝรั่งเศสอาจจะเป็นโกคาโคล่านะครับ หรือโค้กหรือเป๊ปซี่บ้านเราที่นี่ก็เรียกว่าโกคาโคล่าไปเลยนะครับ Thé ก็คือ ดื่มชานะครับ เป็นน้ำดื่มชา ก็ หวังว่า คงชอบกันนะครับสำหรับศัพท์ภาษาฝรั่งเศสง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้ที่มาจากการซื้อกล่อง ตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอธิบายคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับสำหรับ คำภาษาฝรั่งเศสไม่ต้องเครียดนะครับ ดูๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จดศัพท์ไปเรื่อยๆ ฟังบ่อยๆนะครับ ก็จะสามารถ จำได้เองนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบภาษาฝรั่งเศส หรือว่าอยากเรียนรู้แบบไม่เครียดนะครับ แล้วเอาไปใช้ได้จริงก็สามารถ Subscribe ที่ช่องได้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ